สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวง รายเดือนนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ก็จะมีชาวราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะ เป็นดวงภาพรวมการงานการเงินเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวธาตุไฟนะคะ โอเคนะคะ อาจารย์จะเปิดไพ่สิบใบเลยนะคะ พลังงานไพ่นะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ ของท่านได้ไพ่ เจ็ดเหรียญนะคะ ใบที่สองค่ะ ได้พลังงานไพ่ The Moon นะคะ ไพ่ The Moon ใบที่สามค่ะ ได้ไพ่ สองถ้วยค่ะ ใบที่สี่นะคะ ได้ไพ่ Chariot ค่ะ ใบที่ห้าค่ะ ได้ไพ่สิบดาบนะคะ ใบที่หกค่ะ ได้ไพ่แปดเหรียญค่ะ ใบที่เจ็ดค่ะ ได้ไพ่ ราชินีพระจันทร์นะคะ ใบที่แปดนะคะ ได้ไพ่หกเหรียญค่ะ ใบที่เก้าค่ะ ได้ไพ่อัศวินถ้วยค่ะ ใบที่สิบนะคะ ได้ไพ่ Strength ค่ะถือว่าเป็นพลังงานไพ่ที่ดีในเดือนอพฤษภาคมของชาวธาตุไฟเลยนะคะ ค่ะเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนะคะ อาจารย์ขอพูดประเด็นเรื่องงานก่อนนะคะไพ่งานเนี่ยอาจารย์มองเลยว่าเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับใครบางคนนะคะ ที่มีไพ่พลังงานเจ็ดเหรียญเป็นไพ่ที่หนึ่งไพ่ center นะคะ บ่งบอกถึงความต้องการในเรื่องของความมั่นคง การสร้างรายได้การหาเงินที่เพิ่มพูนมากขึ้นนะคะ มีไพ่ Chariot เนี่ยมันแปลการขยับขยายอยู่ในตำแหน่งที่สี่นะคะ การ มูฟการเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ บางท่านกำลังที่จะคิดการย้ายงานนั่นแหละค่ะ เพราะว่าตำแหน่งจิตใจอ่ะตำแหน่งที่เก้าก็จะเป็นไพ่อัศวินถ้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ไพ่ด้านล่างตำแหน่งที่ ตำแหน่งที่ห้าเป็นพลังงานไพ่สิบดาบนะคะ ตำแหน่งที่สองเป็น The Moon เพราะฉะนั้นแปลถึงเรื่องงานว่า บางท่านกำลังคิดจะย้ายงานเกิดขึ้นกำลังที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะหนึ่งเป็นการย้ายงานโดยการออกจากงานเลยก็มีนะคะอ่าแต่มีไพ่ขยายที่เป็นพลังงานไพ่หกเหรียญมันแปลว่าอ่าชาวธาตุไฟกำลังได้รับความช่วยเหลือก็ได้ถ้าท่านไปสมัครงานยื่นเรื่องงานจากที่ผ่านมาไม่ได้ ประสบความสำเร็จยื่นไปแล้วก็ยังไม่ได้งานยังว่างงานอยู่ก็คือ พลังงานไพ่สิบดาบกับราชินีพระจันทร์นะคะแต่เดือนนี้ท่านต้องได้งานทำแน่นอนมีงานเข้ามามีการเซ็นสัญญางานก็คือพลังงานไพ่สองถ้วยไม่ได้แปลความรักอย่างเดียวนะคะอยู่ตำแหน่งที่หกแล้วก็มีไพ่แปดเหรียญอยู่ตำแหน่งที่สามนะคะแล้วก็มีไพ่สเตรนอยู่ตำแหน่งที่สิบมันก็หมายถึงว่า อ่าท่านได้อ่าเซ็นสัญญางานแล้วก็ได้งานที่ดีเป็นงานที่ตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้นะคะเจ็ดเหรียญแปดเหรียญแล้วก็หกเหรียญในเรื่องของเงินนะคะแล้วก็เรื่องของตำแหน่งก็คือไพ่ Strength นะเป็นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านที่มีการย้ายแบบนี้นะคะนี่คือกรณีที่หนึ่งนะคะ กรณีที่สองมันอาจจะคือเป็นดวงภาพรวมมันพูดได้หลายประเด็นอาจจะไม่ได้แปลถึงขั้นแบบ ออกจากงานว่างงานอยู่และได้งานทำแต่บางท่านก็เป็นในแค่ความหมายว่า คุณมีการมูฟงานในแง่ ผู้ใหญ่นะคะในตำแหน่งผู้ใหญ่ก็คือตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่หกนะคะก็อาจจะแปลว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสเห็นความสำคัญของคุณไพ่สเตรนเฮ้ยคุณมีความรับผิดชอบคุณขยันไพ่ The Chariot อย่างเงี้ยนะคะเขาก็อาจจะมองว่าคุณสมควรที่จะ มูฟไปกินตำแหน่งนี้นะที่มันอัพขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยด้วยพลังงานไพ่ The Moon กับสิบดาบจะทำให้ชาวธาตุไฟบางบางท่าน ไม่กล้านะคะเกิดความลังเลในความสามารถของตัวเองนะคะไพ่พลังงานไพ่ราชินีพระจันทร์อยู่ตำแหน่งเนี่ยตำแหน่ง ที่เจ็ดเนี่ยเป็นเป็นเป็นตำแหน่งประเด็นปัญหานะเกิดความรู้สึกเฮ้ยเราจะทำได้หรือเปล่าเราจะ รับงานตำแหน่งนี้ได้ไหมหรือว่า เหมือนกับตำแหน่งนี้ มันข้ามหน้าข้ามตาใครหรือเปล่าก็ก็ค่อนข้างคิดเยอะเอ่ออะไรประมาณนั้นเกิดขึ้นอาจารย์จะบอกว่าไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปคิดเยอะ ถ้ามีโอกาสอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะเหมือนที่ดวงเปิดมาอย่างเงี้ยอาจารย์แนะนำให้ชาวธาตุไฟอ่ะรับเลยค่ะท่านรับตรงนี้ไปเลยแล้วท่านจะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะหนึ่งแหละได้ อาจจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในสิ่งที่ ท่าน ไม่ ไม่คุ้นเคยก็มีมันอาจจะเป็นการเรียนรู้คือไพ่แบบนี้นะที่อาจารย์แปลนะ เป็นภาพคนนั่งอ่านหนังสือนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีงานใหม่ๆงานอะไรที่ท่านควรที่จะต้องไปไปศึกษาแล้วไปทำอ่ะมันก็เก็บเกี่ยวเป็นประสบการณ์ในอนาคต ได้นะโดยเฉพาะชาวธาตุไฟใครที่อายุอย่างน้อยๆเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า เราควรที่ต้องหาอะไรใหม่ๆทำไม่ใช่ว่า ทำหน้าที่นี้มาตั้งนานก็ยังยึดติดยึดมั่นอยู่นี่ มันมันไม่เกิดเขาเรียกว่าความรู้ใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเราควรที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมได้มันมีโอกาสเข้ามาแล้วนะเขาหยิบยื่นโอกาสให้เราแล้วไพ่หกเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะรับโอกาสนั้นนะคะแล้วก็จะได้ตอบโจทย์ในเรื่องของความมั่นคงระยะยาวของท่านด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินเดือนนี้ก็แปลว่าการเงินท่านต้องดีขึ้นนะคะอ่าหรือบางท่านก็อาจจะมีโอกาสในแง่อาจจะไม่ได้ แบบถึงขั้นออกจากงานย้ายงานที่อาจารย์พูดไปหรือมีการมุฟไปแบบนั้นก็ได้แต่แค่อยู่แบบ เขาเรียกว่าดีขึ้นในแง่ของผู้ใหญ่ให้โอกาสนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ได้งานมากขึ้นอ้าวถ้าสมมุติว่าเรา ทำงานแบบ ต้องได้ค่าคอมมิชชั่น อ่าก็แปลว่าผู้ใหญ่เขาเขามีงานให้คุณนะนะมีมีออเดอร์หรือมีลูกค้าให้ออเดอร์คุณเยอะขึ้นคุณก็มีรายได้เข้ามาเยอะขึ้นนะคะอาจารย์คงไม่แปลว่า เงินจากโชคลาภลอยหรือหุ้นหวยลอตเตอรี่นะครับไพ่พลังงานแปดเหรียญเจ็ดเหรียญเนี่ยมันเป็นเงินจากความสามารถของคุณเองอ่าคุณต้องลงมือทำนั่นแหละคุณถึงจะได้นะอ่าไพ่ก็จะบอกประมาณนั้นคืออาจารย์มองดีในเรื่องของการเงินการงานสำหรับชาวธาตุไฟแน่นอนในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ แต่ประเด็นที่มีปัญหาจะเป็นประเด็นเรื่องของความรักค่ะนะคะเรื่องของความรักเนี่ย จะมีความน้อยอกน้อยใจอ่ะ อ่าบางท่านเพิ่งบอกตัดสัมพันธ์กันไหมช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้นั่งรอกันอยู่เนี่ยเมื่อไหร่เธอจะทักกลับมาเมื่อไหร่เธอเธอจะง้อฉันก่อนหรือฉันต้องไปง้อเธอก่อนเนี่ยหรือผมต้องง้อคุณก่อนเริ่มคิดเยอะละอ่าเริ่มแบบเนี่ย ไพ่พระจันทร์ขึ้นสองใบนะคะราชินีพระจันทร์กับไพ่อ่า The Moon นะคะแปลว่าตอนนี้เรารอเขาไหมไพ่ center เราเป็นเจ็ดเหรียญถ้าเป็นความรักเรารักเขานะคิดถึงเขานะอ่าแต่เราแค่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคนมีอีโก้ในตัวเองเนาะก็อยากให้มีความรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญถึงง้อฉันก่อนซิอะไรประมาณนี้นะคะในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นประมาณนั้นไม่ว่าเขาคนนั้นอาจจะอยู่ไพ่ Chariot กับอัศวินถ้วยอาจจะอยู่ทางไกลอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศอะไรก็ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ช่วงนี้มันนิ่งๆคุยกันน้อยลงนะคะมันมันอาจจะไม่ถึงขั้นเลิกแต่แบบเหมือน เหมือน เขาเรียกว่าถอยห่างออกมานิดนึงมีมีระยะมี จุดที่เป็นเขาเรียกว่าพื้นที่ส่วนตัวอาจารย์มองประมาณนั้นนะแต่เดี๋ยว ประมาณกลางๆเดือนนะคะอาจารย์มองจากหน้าไพ่เนี่ยมันมีไพ่สองถ้วยกับหกเหรียญอยู่คือรักเก่า return อยู่แล้วนะคะ ในกลางๆเดือนพฤษภาเนี่ยรับรองเลยค่ะประมาณไม่เกินวันที่ สิบหก สิบเจ็ด หรืออย่างเร็วเนี่ยเรื่องราวอาจจะเกิดขึ้นได้ในวันที่ สิบ สิบเอ็ด ก็ได้ก็จะมี contact กลับมาการติดต่อการพูดคุยการ ปรับความเข้าใจกันนะคะ อ่าบางท่านก็ คือพัฒนาการได้ได้เร็วนะไพ่ไอ้สองถ้วยกับ ไพ่แปดเหรียญชุดนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงานการเติบโตในเรื่องสายงานหรือการเติบโตในเรื่องของการเงินความมั่นคงในเรื่องของการเงินแต่มันคือมั่นคงในเรื่องของความรักจากที่พวกคุณมีปัญหากันอยู่นะฮะเพราะมันเป็นภาพคู่ชายหญิงที่เหมือนเข้าใจกันแล้วอันนี้คือบอกรักกันปรับความเข้าใจกันนะคะเพราะฉะนั้น อาจารย์มองเลยแหละว่าคนที่จะง้อก่อนก็จะเป็นเขานะคงไม่ใช่คุณละเพราะคุณยังมีความรู้สึกว่าอืมอยากอยากได้ความสำคัญอยากมีความรู้สึกภูมิใจว่าเรามีความสำคัญเขาต้องง้อเราก่อนแล้วคุณก็จะยังได้ตรงจุดนั้นนะคะอาจารย์มองว่าเขาเขารักคุณแล้วเขาก็จะง้อคุณก่อนเขาก็จะบอกว่าผมรักคุณมากอืมอะไรก็ว่าไปเนาะที่ผ่านมามันอาจจะเป็นผิดความผิดพลาดของผมผม อาจจะพูดคำพูดหรือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ บ้างานไม่สนใจคุณก็ได้อะไรประมาณนั้นนะความรักอาจารย์มองงั้นสรุปแล้วความรักจะดีขึ้นไม่ถึงขั้นเลิกกันนะคะสำหรับ ชาว ธาตุไฟคนคนมีคู่นะแต่ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็มองดีนะไพ่อย่างนี้นะ อ่าถ้าเป็นคนโสดอาจารย์จะมองว่า คนโสดก็หมายถึงคนที่ผิดหวังความรักมาแล้วเนาะคนที่ตอนนี้ไม่มีใครแต่ตอนนี้กำลังคิดอยากจะมีใคร <laughs> นะคะทำไมบอกว่างั้นอ้าวตำแหน่งใจมันขึ้นอัศวินถ้วยไง เนี่ยตำแหน่งที่เก้านะเพราะฉะนั้น เป็นความรู้สึกในใจอยากมีใครสักคน คอเคลียร์เคียงข้างนะ strength อยู่ตำแหน่งที่สิบ นะก็แปลว่าคุณอยาก เจอใครสักคนที่รักคุณจริงและอาจารย์มองคุณจะเจอนะคุณอาจจะเจอชาวราศีสิงห์ก็ได้ชาวกรกฎก็ได้ชาวราศีมีนก็ได้ที่ขึ้นนะอ่าก็ ก็มีโอกาสแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าคนนั้นอาจจะเป็นวิศวกรช่างทหารตำรวจนะถ้าคุณเป็น ผู้หญิงชาวธาตุไฟหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายก็มองมุมกลับแหละคุณอาจจะเจอ แอร์โฮสเตสก็ได้หรือ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ที คอมพิวเตอร์หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การเดินทางทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การขนส่งก็ได้นะคะหรือเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศสถานทูตอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะ อ่าคือสรุปแล้วก็จะเจอคนที่ถูกใจเข้ามา ผูกสัมพันธ์เป็นความรักนะคะแล้วก็จะเหมือนพัฒนาได้เร็วมากๆเกิดขึ้นสำหรับคนโสดนะคะนี่ก็คือดวง ประจำเดือนพฤษภาคมสำหรับชาว ธาตุไฟนะคะอาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านสมหวังเหมือนที่ไพ่ขึ้นไพ่ออกมาดีมากพลังงานดีๆนี้จะเป็นของชาวธาตุไฟชาวราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูขอให้โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่นะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ